เสื้อลินินงานปักรุ่นใหม่วันนี้นะคะ วันนี้เป็นเสื้อลินินเนื้อนุ่มนะคะ เนื้อจะมีความหนากว่าลินินเนื้อปกตินิดหนึ่ง เวลาตัดต่อก็จะได้ความนิ่ง มาพร้อมงานปักแบบคอติสนะคะ เป็นสีหวานๆที่อกซ้ายขวาแล้วก็มีมาปักเชื่อมที่แขนเสื้อนะคะ ที่แขนเสื้อก็จะลิงก์เป็นการตัดต่อลูกไม้คอตตอน เหมือนที่ลำตัวเลย แล้วก็ใส่งานปักเข้าไป ช่วงกลางก็จะมีตีเกล็ดนะคะ ยาวจนสุดชายเสื้อเลย ด้านหลังก็จะเป็นเรียบๆนะคะ ไม่มีงานปักอะไร ส่วนทรงคอจะเป็นทรงคอกลม แล้วก็ใส่เป็นทริมลูกไม้แบบกราฟิก คือจะได้ความหวานด้วย แล้วก็ดูโมเดิร์นขึ้น มาทั้งหมด 3 สีนะคะ คือปักสีดอกขึ้นหมดเลย อันนี้จะเป็นสีเหลือง แล้วก็นี้เป็นสีฟ้านะคะ มีไซส์ S ถึง 3XL นะคะ รุ่นนี้ มีขาวเหลืองฟ้าค่ะ